โอเคครับ ก็สวัสดีครับ อยู่กับผม Plern Zone ครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Poke Saga กัน วันนี้ผมมาอัปเดตกิจกรรมฉลองครบรอบ เก้า ปีครับ ก่อนจะเริ่มคลิปรบกวนฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันครับ แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมได้ผ่านส่วนของ Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อาจจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาเลยให้หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks คนใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดเช่นกัน อ่ะก็เดินทางมาสู่ปีที่เก้านะฮะของ Poke Saga นะฮะ ก็สำหรับใครนะครับที่อยากจะเล่นเกมนี้ก็แนะนำนะครับนี่ครับเพจ Poke Saga เพจนี้เลยนะครับ ก็นี่ครับมันจะมีให้โหลดอยู่ตรงนี้เป็น เอ พี เค ไฟล์นะเข้ามาอ่ะเรามาดูในส่วนของกิจกรรมกันดีกว่านะฮะอ่ะกิจกรรมฉลองครบรอบ เก้า ปีนะฮะก็กิจกรรมเนี่ยจะเริ่มเล่นได้ตั้งแต่ ยี่สิบสาม ตุลาเวลา สิบนาฬิกาเนาะถึง ยี่สิบเก้า ตุลานะครับเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ก็ประมาณนี้เลย หนึ่งพัน เซิร์ฟเวอร์แห่งความทรงจำนะตรงนี้อ่ะก็อันดับแรกเลยนะครับให้เรากดเข้าไปที่ลิงก์มันนะฮะมันก็จะเด้งมานี่จะเด้งมาตรงนี้เลยนะฮะก็ให้เราใส่ ไอ ดี password ของเราไปนะฮะพอเราใส่ ไอ ดี password เสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวผมมาอธิบายกิจกรรมนะครับนี่กิจกรรมประมาณนี้เลยนะโอ้โหอย่างเท่กิจกรรมที่หนึ่งกิจกรรมที่สองแล้วก็กิจกรรมที่สามนี่จะดาวน์โหลดเกมตรงนี้ก็ได้นะครับนี่ Android iOS Page Facebook มีหมดนะฮะสามารถกดจากลิงก์ตรงนี้ก็ได้ มีทั้งหมดสามกิจกรรมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กิจกรรมที่หนึ่งกันก่อน กิจกรรมที่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็นกิจกรรมล็อกอินสะสมนะฮะก็เริ่มต้นจากหนึ่งวันนะฮะหนึ่งวันเราจะได้ในส่วนของเพชรห้าสิบนะครับผลไม้ธรรมดาห้าสิบถุงเงินนะครับ สองหมื่นหนึ่ง ถุงแต่ถ้าเกิด วี ไอ พี นะครับก็กดรับได้อีกครั้งหนึ่งโอเคไหมอันนี้ง่ายๆนะครับต่อมาครับรางวัลถัดไปเนี่ยก็จะเป็นล็อกอินสะสมสามวันนะฮะก็จะมีเศษชิปทั่วไปหนึ่งร้อยนะฮะหินเมกาสิบชิ้นแล้วก็ถังทองอ๋อถุงเงินเนี่ยน่าจะประมาณหลักพันนะถังทองนี่น่าจะประมาณ สองหมื่น หรือ ห้าหมื่น แหละไม่แน่ใจนะตรงนี้มันน่าจะมีเขียนบอกอยู่เนาะต่อมาครับล็อกอินห้าวันอันนี้เหมือนกันนะก็คือ วี พี สามารถกดรับได้อีกครั้งหนึ่งต่อมาล็อกอินสะสมห้าวันจะมีหนังสือกราดอนให้เราสิบชิ้นนะครับแล้วก็ Hidden Machine แบบ Master ห้าชิ้นแล้วก็อ่าเหรียญแลกแสงเหรียญแฟตเหรียญวิบวับเนี่ยหรือจะเรียกอะไรก็ได้เนาะยี่สิบอันนะฮะก็คือรับได้แล้วก็ วี พี รับได้หนึ่งครั้งก็กิจกรรมที่หนึ่งก็เป็นแค่กิจกรรมล็อกอินนะครับล็อกอินรับของรางวัล ก็สิทธิ อ่าเขาเรียกสายฟรี วี ศูนย์ ก็รับได้ แต่ถ้าเป็น วี พี ก็รับเบิ้ลได้อีกครั้งหนึ่ง โอเคไหม กิจกรรมที่สองครับ ไล่ลงมาก็จะเป็นรางวัลหมุนโชคดีนะฮะ รางวัลนี้เนี่ยนะครับ สายฟรีเล่นได้นะ อืม ไม่ ไม่ต้องเป็นต้องเป็นสายเติม เขาบอกว่าในระหว่างกิจกรรมนะครับ เราสามารถร่วมหมุนวงล้อหนึ่งครั้ง ทุกๆการใช้เพชร ห้าร้อย โดยสูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบ ครั้งนั่นเองนะฮะ ก็ไม่ยากครับ ก็เพียงแค่เราใช้เพชรขั้นต่ำนะฮะ ห้าร้อย เราจะได้หมุนหนึ่งครั้ง หนึ่งพัน เราจะได้หมุนสองครั้ง เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงกิจกรรมในห้าวันเนี่ยนะฮะ ก็ให้วางแผนการใช้เพชรให้ดีนะครับ ว่าเราจะใช้กับอะไร ก็หลักๆเลยผมแนะนำนะ ฟังให้ดีนะ ผมแนะนำนะครับ ให้ใช้กับป้ายการต่อสู้นะครับผม เพราะว่าใกล้จะ ยี่สิบแปด แล้วนะฮะ ก็ป้ายจะหมดแล้ว เราสามารถกดพาร์ทได้นะครับผม ตรงนี้ก็เท่าไหร่ หนึ่งหมื่น เพชร ได้เลเวล ห้าสิบ สองหมื่น เพชร ได้เลเวล ร้อย เราก็ลองดูว่าเราจะหมุนได้กี่รอบนั่นเอง รางวัลมีอะไรบ้างครับ ดูตามเมาส์ที่ผมจิ้มเลยนะ รางวัลใหญ่ก็คือสติกเกอร์ร่าง master ของโฮโอนะครับ สองร้อย ชิ้น รับไปเลยนะฮะ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าไม่มาหมุนตรงนี้เนี่ย มันจะใช้เศษชิป ห้าพัน ในการแลก รางวัลถัดไปนะครับ จะเป็น Hidden Machine สีทองระดับ master สิบ ชิ้นนะครับ รางวัลถัดไปก็จะมีชิปทั่วไปนะครับ สามสิบ ชิ้น รางวัลถัดมาเป็นไบแม็กนะครับ ห้าสิบ ชิ้น แล้วก็รางวัลถัดมาเป็นปั๊ม Z สองร้อย ชิ้น กล่องตรงนี้ครับ ถัดมานี่เป็นหีบอุปกรณ์พกพามหากาพย์ที่มันจะเป็นอาวุธเลเวล สามถึงห้า แบบสุ่ม หนึ่ง กล่องนะฮะ แล้วก็หินลี่สายฟ้านะครับ หรือหินกลั่นทักษะลัด ยี่สิบ อัน แล้วก็จะมีหีบสมบัติมรดกขั้นสูง อันนี้ผมไม่แน่ใจนั้นได้อะไร ก็ต้องไปลองหมุนกันดู นั่นแหละ ก็เราก็แค่ใช้เพชรแล้วเราก็กดสตาร์ทตรงนี้ โอเคเนาะ อันนี้สายฟรีสามารถเล่นได้ ต่อมากิจกรรมที่สาม อันนี้จะเป็นกิจกรรม น่าจะเป็นกิจกรรมสายเติมนะฮะ กิจกรรมนี้มันคล้ายๆเหมือนเกมเศรษฐีเนาะ ก็หมุนไปแล้วก็ อ่า ได้เป็นอะไรมาก็ว่างั้น อ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อน ในช่วงกิจกรรมนะครับ เติมเงินทุก สองร้อย เพชร จะได้รับการ์ด action หนึ่งครั้งนะครับ อ่า เทรนเนอร์สามารถใช้การ์ด action เพื่อไปผจญภัยหากล่องสมบัตินำโชคได้ การผจญภัยจะได้รับรางวัลต่างๆ และเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ลึกลับ ข้อที่สองนะครับ แต่ละครั้งที่คุณก้าวไปข้างหน้า จะต้องใช้การ์ด action หมายเลข หนึ่งถึงห้า ที่อยู่ด้านหลังของการ์ด action ก็เหมือนเราเปิดการ์ดอะได้สามก็เดินสาม ได้สองก็เดินสอง ได้หนึ่งก็เดินหนึ่ง อะไรประมาณเนี้ย แต่ว่ามัน หนึ่งถึงห้า ไง เนาะ เป็นจำนวนก้าวที่เราจะต้องเดินไปข้างหน้า แล้วก็รับรางวัลเมื่อเราหยุดตรงนั้น อ่า แต่ถ้าคุณใช้การ์ด action คูณสาม การ์ดจะถูกเปิดตามลำดับ แล้วก็จะเดินดำเนินการลำดับไปเรื่อยๆ ก็คือเหมือนการ์ดใบที่หนึ่งได้หนึ่งช่องก็เดินหนึ่งเดินสอง มันก็จะบวกไปเรื่อยๆ เมื่อผู้เล่นหยุดที่ตารางลึกลับ อ่า เหตุการณ์ลึกลับจะเกิดขึ้น ให้เราคลิกเครื่องหมายอะไรเอ่ย คือตรงนี้ เขาเรียกว่าเหตุการณ์ลึกลับเนาะ อ่ามันเขียนต่อว่านะครับ เมื่อคุณหยุดที่ตารางของขวัญนำโชคนะครับ จะไปยังส่วนของป่านะครับ รับของรางวัลแล้วก็เลือกของรางวัลที่คุณชอบ อ่ารางวัลก็จะมีฮูป้าด้วยนะ เหมือนจะเห็นอยู่นะตรงนี้ อ่าก็ในตามหาของรางวัลรางวัลสุดยอดที่เราได้รับก็จะได้รับแบบไม่ซ้ำก็คือกล่องตรงนี้อ่า ตรงนี้เนาะ อ่าผมจะพาไปดูนะครับนี่มีอะไรบ้างครับของขวัญ ก็จะมีบัตร อี เอ็กซ์ พี สามสิบ เหรียญแฟตสิบ ใบแม็กห้าสิบ ผลไม้ขั้นสูงสิบเศษชิ้นทั่วไปยี่สิบแล้วก็ดิสกิลสีม่วงอย่างละสิบ แล้วก็กล่องไอเทมปั๊มแซดต่างๆ หินรีสายฟ้า การ์ดมิตรภาพระดับสูง น้ำยาทองคำ ดิสกิลทอง ตัวล็อกนะครับทำลายสกิล ตัวเปลี่ยนคุณสมบัติขั้นสูง แล้วก็หินถ่ายทอดแล้วก็นี่เลยนะครับ ถังทองกับบัตรจับเราสูง นะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็นี่กล่องรางวัลตรงนี้ครับ มันคือนี่ครับ นี่นี่คือ อ่ารางวัลสุดยอดที่เราจะได้รับแบบไม่ซ้ำนะฮะ ก็จะมีหนึ่งดาวก็คือเพชร ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ แล้วก็จะมีใบแม็ก เก้าร้อยเก้าสิบเก้า หนังสือกระดอน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บัตรแฟชั่น สองร้อย แล้วก็นี่เลยประดับ Thunderstone นะครับ Thunder Armor Thunder Cloud นะฮะ ประดับโฮโอ สามชิ้น แล้วก็โปเกมอนทั้งล่างมี สี่ ตัวครับ มียูโนวา ซีกัดแฟร์ อาร์ซิอุส ผู้กำเนิดกับตัวฮูป้านั่นเอง นี่คือกิจกรรมของสายเติมนะ เติมถึงจะได้เปิดนะครับนี่ครับ มันจะให้เรากดตรงนี้ก็เหมือนคล้ายๆทอลูกเต๋าแหละ นะโอเค ประมาณนี้เนาะ ก็คิดว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรสำหรับกิจกรรมนี้นะครับ อ่ะโอเค ก็ประมาณนี้ครับ ก็มาเริ่มเล่นกันได้ช่วง สิบโมงนะครับ ก็ก่อนจะจากกันรบกวนทุกคนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ